ภาษาไทย วรรณคดี และวรรณกรรม
ราชาธิราชตอนกำเนิดมะกะโท ฝ่ายสมณะเทวบุตรซึ่งสมเด็จพระพุทธเจ้าทำนายไว้เมื่อครั้งเป็นมหายักษ์อยู่นั้น จุติมาเกิดเป็นบุตรมะปนายชื่อว่ามะกะโท และบิดานั้นเป็นพ่อค้าใหญ่อยู่บ้านเกาะวานแขวงเมืองมอตมะ และมะกะโทนั้นมีน้องหญิงคนหนึ่งชื่อนางอุ่นเรือน น้องชายถัดนางอุ่นเรือนชื่อมักกะตา มักกะโทมีอายุ สิบสี่สิบห้า ปี บิดานั้นก็ถึงแก่ความตาย มักกะโทได้เป็นนายพ่อค้าคุมลูกค้าสามสิบคนหาบขึ้นไปค้าเมืองสุโขทัย ครั้นมาจะใกล้ถึงตำบลภูเขาปะเตวะลูกค้าคนหนึ่งป่วยมักกะโทจึงเข้ารับเอาหาบลูกค้าซึ่งป่วยนั้นแทน เมื่อขึ้นไปถึงยอดเขานั้นมิใช่ฤดูฝน ก็บังเกิดเป็นพายุใหญ่แล้วฝนตกฟ้าร้องอัศนีผ่าลงมาถูกคาน ซึ่งมักกะโทหาบหักลงจากบ่ามักกะโท มักกะโททำคานผลัดถึงสามครั้งอัศนีก็บันดาลผ่าลงถูกคานถึงสามหน จนหาบนั้นตกลงไปในเหว มักกะโทตกใจยืนตะลึงอยู่ในที่นั้นแลไปในบุรพาทิศเห็นแสงอรุณสว่างขึ้นครั้นแลมาฝ่ายประจิมทิศฟ้าแลบขึ้นเห็นเป็นวิมานและปราสาทราชมนเทียนปรากฏแก่ตามะกะโท มะกะโทจึงคิดแต่ในใจว่าเหตุใหญ่เป็นมหัศจรรย์ถึงเพียงนี้ ฝ่ายลูกค้าทั้งปวงก็มิเป็นอันตรายจึงคิดว่าตัวกูนี้เห็นจะมีวาสนาไปภายหน้าแล้วมักกะโทก็พาลูกหาบพ่อค้าทั้งปวงไปถึงตำบลบ้านมะเตวะ พอเวลาเย็นก็เข้าอาศัยอยู่ และในบ้านนั้นมีผู้ใหญ่เป็นบัณฑิตผู้หนึ่ง มีสติปัญญารู้ทำนายนิมิต มักกะโทจึงแต่งเครื่องสักการะบูชาอันสมควรแล้วก็ไปหาผู้นั้น จึงแจ้งนิมิตอันเป็นมหัศจรรย์ให้ฟังทุกประการ ผู้รู้ทำนายนิมิตนั้นจึงว่าแก่มักกะโทว่า นิมิตของท่านนี้ใหญ่หลวงนักจงเอาทรัพย์มากองลงสูงเพียงศีรษะเมื่อใดแล้ว เราจึงจะทำนายให้แก่ท่าน มักกะโทจึงคิดแต่ในใจว่าครั้งนี้เรามาในที่กันดารมีเงินอยู่แต่สามสิบบาทจะทำเป็นประการใด ในเมื่อขณะคิดอยู่นั้นพอมักกะโทแลเห็นจอมปลวกอันหนึ่งอยู่ในที่นั้นสูงเทียมศีรษะ มกโทคิดขึ้นได้ด้วยอุบายปัญญาจึงเอาเงินตราสามสิบบาทวางขึ้นบนจอมปลวก กระทำสักการะบูชา แล้วจึงบอกแก่ผู้ทำนายนิมิตนั้นว่าข้าพเจ้าบูชาแล้ว ผู้ทำนายนั้นจึงคิดว่าบุรุษนั้นมีปัญญาฉลาดในอุบายยิ่งนัก ควรที่จะมีบุญอยู่แล้วจึงทำนายว่า แต่นี้สืบไปเมื่อหน้าหาบไม่ต้องบ่าท่านแล้วซึ่งจะค้าขายสืบไปนั้นท่านอย่าได้กระทำเลยหาเป็นประโยชน์ไม่ ท่านจงอาสาเท้าพระยาเถิด ซึ่งว่าฝ่ายบุรพาทิศเห็นเป็นแสงอรุณสว่างขึ้น จะมีพระมหากษัตริย์องค์หนึ่งในทิศตะวันออก จะอนุเคราะห์ตกแต่งให้มียศถาศักดิ์แก่ท่านเป็นประถมก่อน และซึ่งฝ่ายประจิมทิศ สายฟ้าแลบขึ้นเห็นวิมานและปรางปราสาทปรากฏแก่ตานั้นท่านจะได้เป็นใหญ่ในทิศตะวันตกจะมีบุญญาธิการทรงศักดานุภาพเป็นอันมากท่านอย่าได้สงสัยเลย มกโทครั้นได้ฟังคำทำนายก็มีความยินดีจึงอำลาบุรุษผู้นั้น ยกออกจากบ้านมะเตวะก็มายังเมืองสุโขทัย ให้ลูกค้าหาบเที่ยวขายสิ่งของครั้นขายสิ่งของเสร็จแล้วก็ให้ลูกค้าทั้งปวงกลับคืนไปยังเมืองมอตมะ แต่ตัวมกโทนั้นเชื่อคำทำนายนิมิตมิได้กลับคืนไปจึงเที่ยวหาที่พึ่งซึ่งจะผูกพันอาศัยนั้นจึงคิดว่าถ้าเราจะไปฝากตัวอยู่ด้วยเสนาบดีผู้ใหญ่ บัดนี้เล่า ก็ยังหาผ้านุ่งห่มที่ดีมิได้จึงเข้าไปอาศัยอยู่ด้วยนายช้างพระเจ้าสุโขทัย มกโทอุตสาหะมิได้เกียจคร้านช่วยชำระมูลช้าง ทอดหญ้าช้างทั้งกลางวันกลางคืนมิได้ขาด นายช้างเห็นมกโทมีความอุตสาหะก็รักใคร่เป็นอันมากครั้นนายช้างได้รับพระราชทานเงินเดือนครั้งใด ก็แบ่งปันให้มกโททุกครั้ง อยู่มาวันหนึ่งสมเด็จพระร่วงเจ้าเสด็จไปณโรงช้าง ขึ้นทอดพระเนตรช้างพระที่นั่งอยู่บนเกยทอดพระเนตรเห็นมกโทกวาดหญ้าช้างอยู่จึงตรัสถามนายช้างว่า อ้ายคนนี้เป็นบุตรของผู้ใด นายช้างจึงกราบทูลสมเด็จพระร่วงเจ้าว่า มกโทคนนี้เป็นบุตรรามันเข้ามาอยู่ด้วยข้าพระพุทธเจ้าช่วยทอดหญ้าช้างและชำระมูลช้างมีความอุตสาหะเป็นอันมาก สมเด็จพระร่วงเจ้าทรงพระเมตตาแก่มกโทจึงตรัสสั่งนายช้างให้เลี้ยงดูมกโทไว้อย่าให้ขัดสน เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรช้างอยู่นั้นคายพระสลาออก แล้วบ้วนพระโอษฐ์ลงเหนือแผ่นดิน แผ่นดินกระจายออกไป ทอดพระเนตรเห็นเบี้ยเบี้ยหนึ่งจึงตรัสว่า ลูกรามันน้อยจงเก็บเอาเบี้ยเบี้ยหนึ่งไว้ มกโทกราบถวายบังคมแล้วจึงเก็บเอาเบี้ยตามรับสั่ง ครั้นสมเด็จพระร่วงเจ้าทอดพระเนตรช้างแล้ว ก็เสด็จกลับเข้าสู่พระราชวัง ฝ่ายมกโทได้เบี้ยเบี้ยหนึ่งก็มีความยินดีนักจึงคิดว่าแต่เรามาอยู่ทำราชการด้วยนายช้างเพิ่งได้รับพระราชทานในวันนี้ เบี้ยเบี้ยเดียวนี้จะทำกระไรดี อย่าเลยจะเอาไปซื้อพันธุ์ผักกาดมาปลูกไว้ มกโทคิดแล้วจึงเอาเบี้ยไปซื้อพันธุ์ผักกาดเจ้าของพันธุ์ผักกาดจึงว่า เบี้ยของเจ้าเบี้ยเดียวนี้ เรามิรู้ที่จะตวงพันธุ์ผักกาดให้ มกโทจึงว่าเบี้ยของเราเบี้ยเดียวนี้เราเอาแต่พอติดนิ้วเดียวเจ้าของพันธุ์ผักกาดจึงว่าเอาเถอะ มกโทจึงเอานิ้วมือชุบเขละ แล้วก็จิ้มลงในกระทายพันธุ์ผักกาดนั้นฝ่ายเจ้าของพันธุ์ผักกาดจึงสรรเสริญแต่ในใจว่าบุตรรามันผู้นี้มีปัญญาฉลาดนักนานไปจะได้เป็นผู้ดีมั่นคง ฝ่ายมกโทได้เมล็ดพันธุ์ผักกาดแล้ว จึงมาขุดดินกระทำที่ด้วยมูลช้างจึงปลูกเมล็ดพันธุ์ผักกาดไว้ อุตส่าห์บำรุงรดน้ำก็งอกงามขึ้น ครั้นอยู่มาพระร่วงเจ้าเสด็จมาทอดพระเนตรช้างอีกครั้งหนึ่ง มกโทจึงเลือกเก็บพันธุ์ผักกาดมาชำระเสียให้หมดมูลดินแล้ว จึงขอยืมโต๊ะพานนายช้างใส่พันธุ์ผักกาด นำเข้ามาถวายสมเด็จพระร่วงเจ้า สมเด็จพระร่วงเจ้าจึงตรัสถามว่า เอ็งได้พันธุ์ผักกาดนี้มาแต่ไหน มกโทจึงกราบทูลว่าเบี้ยซึ่งพระองค์พระราชทานข้าพระพุทธเจ้าเบี้ยหนึ่งนั้นข้าพระพุทธเจ้าเอาไปซื้อพันธุ์ผักกาดมาปลูกจึงได้นำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระร่วงเจ้าได้ทรงฟังดังนั้นก็มีพระทัยยินดีนัก จึงทรงดำริว่าบุตรรามันน้อยนี้ฉลาดประกอบด้วยความเพียร จะเอาไปเลี้ยงไว้ใกล้เราจึงจะชอบจึงตรัสแก่นายช้างว่า ลูกรามันน้อยนี้เราจะขอไปเลี้ยงไว้ นายช้างก็ถวายมกโทไปแก่สมเด็จพระร่วงเจ้า สมเด็จพระร่วงเจ้าจึงมอบให้ไปอยู่ด้วยหัวป่าพ่อครัว มกโทครั้นไปอยู่ด้วยพ่อครัวก็มิได้เกียจคร้าน สมเด็จพระร่วงเจ้าครั้นเห็นมะกะโทอุตสาหะเป็นอันดี ก็ชอบพระอัจฉาสัย จึงทรงพระกรุณาโปรดตั้งให้เป็นขุนวัง มอบให้ว่ากล่าวในนอกพระราชวัง สมเด็จพระร่วงเจ้าทรงพระเมตตานัก ดุจหนึ่งบุตรในอุทร มะกะโทผู้เป็นขุนวังมีความอุตสาหะรักษาพระองค์กลางคืนเป็นกลางวัน พระร่วงเจ้าทรงพระเมตตายิ่งขึ้นไป ข้าราชการน้อยใหญ่ทั้งปวงก็มีความรักใคร่และยำเกรงแก่ขุนวังเป็นอันมาก